สวัสดีค่ะ พวกเรานิสิตชั้นปีที่ 4 สาขาสัตวศาสตร์ คณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัย Mahasarakham ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มของพี่บิ๊กนะคะ ก่อนอื่นเราขอให้เจ้าของฟาร์มแนะนำตัวก่อนให้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมนายนพพลบุตรานะครับเป็น เจ้าของแพะฝูงนี้ครับผม
พี่บิ๊กช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของฟาร์มให้ฟังครับว่าทำไมถึงมีความสนใจในการเลี้ยงแพะอะไรแบบนี้
ครับ ก่อนอื่นก็คือพี่เคยเป็นผู้จัดการฟาร์มที่เป็นเลี้ยงแพะมาก่อนแล้วทีนี้พี่ก็เลยปลีกตัวมาทำฟาร์มเป็นของตัวเองเพราะว่าเราเห็นโอกาส ในด้านการเลี้ยงปศุสัตว์ด้านแพะเพราะว่าราคา แล้วก็ ความต้องการของตลาดยังมีความต้องการที่สูงอยู่ครับ
ครับแล้วแพะที่เลี้ยงนี่เป็นแพะสายพันธุ์อะไรครับมี
ส่วนใหญ่เนี่ยหลักๆก็จะเป็นลูกผสมบอ
ผสม
ครับ
ทำไมถึงต้องเลือกใช้สายพันธุ์นี้
จริงๆจริงๆก็ตามตลาดเนี่ยมันเขาอยากได้ลูกผสมบอแต่ว่าอันนี้คือเราซื้อจาก ทั่วไปก็จะมีติด แพะพื้นเมืองมีติดพวก คาร่าพวกอะไรมาบ้างมันก็จะผสมผสมกันมาแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็คือจะเป็นแพะบอเป็นลูกผสมบอซะส่วนใหญ่
บอกซะส่วนใหญ่
ครับเพราะว่า บอเนี่ยมันมีความ พิเศษของเขาคือเนื้อเยอะเปอร์เซ็นต์ซากสูงโตเร็ว เหมาะกับการเป็นแพะเนื้อ
ครับแล้ว พื้นที่ที่ใช้เลี้ยงแพะทั้งหมดกี่ตัวเป็นพื้นที่เท่าไหร่
อยู่นี่ประมาณ3ไร่อยู่นี่มี4โรงเรือน แต่ตอนนี้ก็คือใช้โรงเรือนนี้เป็นหลัก ครับ
พี่บิ๊กครับแล้วแพะที่เลี้ยงแบบบนพื้นแบบนี้กับเลี้ยงแบบโรงเรือนเนี่ยเป็นมันแตกต่างกันยังไงครับแล้วมีข้อดีข้อเสียยังไง
ถ้าอันนี้คือพี่เลี้ยงแบบขุนระยะสั้นมันก็ จะ อยู่กับพื้นได้เพราะว่ามันประหยัดเรื่องโครงสร้างเรื่องต้นทุนในโรงเรือนแต่ถ้าเลี้ยงยาวสักหน่อยมันต้องเป็นโรงเรือนที่ยกพื้น2ชั้นเพราะว่า มันจะง่ายต่อการกำจัดพยาธิ การจัดการด้าน กีบด้านสุขภาพก็จะง่ายกว่าโรงเรือนไอ้ ติดพื้น ครับ
ครับแล้วปัญหาที่พบกับโรงเรือนที่เลี้ยงติดพื้นมีอะไรบ้างครับแล้วพี่บิ๊กแก้ไขปัญหายังไงครับ
ปัญหาที่ เลี้ยงกับโรงเรือนติดพื้นก็คือ เรื่องความสะอาดเราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดบ่อยๆเพราะว่าเวลาแพะ เขาขับถ่ายออกมาบางทีมันก็จะมีพยาธิออกมาด้วยแล้วเราต้อง หมั่นทำความสะอาดเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะกลับเข้าสู่แพะเหมือนเดิม ครับ
ครับแล้วมีการจัดการแพะยังไงครับตั้งแต่นำเข้ามาขุน ตอนแรก
ตั้งแต่นำเข้ามาขุนตอนแรกก็ต้อง ดูกับ พ่อค้าที่เขามาส่งเราว่า ตรงตามที่ สเปคที่ต้องการไหม อย่างเช่นว่า อย่าง แพะนมเนี่ย ปลายทางตลาดเนื้อเขาจะไม่เอาเราก็ต้องเช็คก่อนว่ามีแพะนมติดมาด้วยหรือเปล่า แล้วก็สองพอ ไม่มีแพะนมแล้วก็ มาจัดการเรื่องถ่ายพยาธิ ให้ยาบำรุงแล้วก็ ถ้าตัวไหนมีความกำหนักสูงเราก็ต้องฉีดยาคุม ครับ ฉีดฮอร์โมนคุม
ค่ะ แล้วมีการจัดการการให้อาหารแพะอย่างไรคะ
ครับอาหารที่นี่ ที่จะเน้นอาหารหลักอาหารหยาบเป็นหลัก ก็ที่นี่ก็จะใช้ เป็น หญ้าเนเปีย หญ้าเนเปียสับนะครับ หญ้าเนเปียหมักแล้วก็เราจะมาคลุกเคล้ากับ อาหาร วัวขุนแบบชนิดผงเพื่อที่จะให้ มันคลุกเคล้าเข้ากันดีให้มีกลิ่นหอมแล้วก็ จะ นำมาให้แพะอีกทีหนึ่งครับแล้วพอเขา กินอาหารหยาบ หมดแล้ว เราก็จะจัดการให้ อาหารข้นที่เป็นแบบเม็ดอีกทีหนึ่ง ครับ
แล้วมีการให้เป็นเวลายังไงบ้างครับ
สำหรับพี่ขุนนี่คือไม่มีเวลาทั้งหมดก็คือให้เลย
อ๋อครับผม
ค่ะแล้วมีการจัดการโรคกับแพะยังไงบ้างคะ
ถ้าอย่างพี่เป็นเลี้ยงแพะขุนเนาะ โรคที่พบ บ่อยที่สุดในแพะขุนก็จะเป็น หนึ่งอะพวกติดพยาธิ พวก บิด แล้วก็ พวกโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะครับ เราก็ต้องคอยเวลาให้อาหารเราก็ต้องคอยเช็คดูตัวไหนที่ซึมที่ป่วยแล้วก็ mark ไว้แล้วก็เข้าไป ดูเขาอีกที ว่าถ้าเขาเป็นปอดแล้วก็ให้ยาพวกกลุ่ม รักษาพวกทางเดินหายใจครับ ถ้าเป็นบิดก็ให้ยาพวกทางเดิน อาหาร แล้วก็ ที่สำคัญก็คือพวกโปรแกรมถ่ายพยาธิที่นี่จะค่อนข้างทำถี่ เพราะว่าแพะที่มาจากที่อื่นเนี่ยพยาธิค่อนข้างเยอะ ถ้าเรากำจัดพยาธิไม่หมด มันจะเป็นโรคอื่นๆตามมาได้ง่ายครับ
ค่ะแล้วมีการจัดการเรื่องมูลแพะยังไง
การจัดการเรื่องมูล พี่จะทำความสะอาดเช้าเย็นแล้วก็ กวาดใส่กระสอบนะครับแล้วก็ นำไปเก็บไว้ เพื่อเป็นปุ๋ยต่อไป
แล้วมีขายมีอะไรไหมครับมูลแพะ
ก็มีครับก็มีคนซื้อ ครับ
แล้วราคามันเป็นยังไงบ้างครับ
กระสอบละ30 บาทนะตอนนี้
ค่ะแล้วผลผลิตของฟาร์มมีอะไรบ้าง
ที่นี่ก็คือมีอย่างเดียวเลยครับก็คือ เป็นแพะตัวผู้ขุน ครับ ก็เรารับจากชาวบ้านแล้วก็มาขุนให้ได้ไซส์ตามที่ตลาดเขาต้องการ แล้วก็ ส่งไปจำหน่ายครับ
ค่ะพี่บิ๊กมี แหล่งจำหน่ายอย่างไรบ้าง
ตลาดหลักๆของแพะตอนนี้ก็คือจะมี ส่งออกไปเวียดนาม หลักๆของพี่ก็จะเป็นตลาดทางเวียดนาม แต่ในวงการแพะก็จะมีในบ้านเราบ้างใน ออกมาเลบ้างเวียดนามบ้างครับแต่ว่าของพี่หลักๆก็คือจะไปเวียดนาม เพราะว่า โซนของเราตรงนี้มันใกล้ ใกล้ฝั่ง ลาวข้ามไปเวียดนามมันใช้เวลาไม่นาน ครับ
แล้วรายได้ของฟาร์มเป็นยังไงบ้างคะ
รายได้ของฟาร์มก็ถือว่ายังได้อยู่ครับยังมีกำไรก็ถือว่ายังโอเค ครับก็ถ้าเทียบกับปศุสัตว์ด้านอื่น
แล้วมันมีระยะเวลาขุนที่ประมาณเท่าไหร่ครับที่ก่อนพี่จะส่งขายต่อไปครับ
หลักๆเลยก็คือประมาณ3เดือน แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับปลายทางว่าเขาต้องการแพะไซส์ไหน ออเดอร์เข้ามายังไงบางทีก็จะออเดอร์บางทีก็จะเป็นไซส์ไม่เกิน30บางทีก็จะเป็นไซส์ใหญ่ ก็แล้วแต่ปลายทางครับ ส่วนใหญ่ก็จะปลายทางเป็นผู้กำหนดว่าต้องการแบบไหน
ค่ะ พี่บิ๊กอยากฝากอะไรสำหรับคนที่สนใจที่จะเลี้ยงแพะไหมคะ
อยากฝากอะไรสำหรับคนที่สนใจในการเลี้ยงแพะ ก็ให้ศึกษาข้อมูล ในการดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องพยาธินะครับแล้วก็เรื่องสายพันธุ์ แล้วก็ ช่องทางตลาดผมว่าก็ยังเปิดกว้างอยู่ ความต้องการทางของตลาดก็ยังมีสูงอยู่ ก็ หลักๆก็ปัญหาของแพะก็คือพยาธิก็น่าจะเน้นเรื่องพยาธินี่แหละครับ ถ้าเราเคลียร์พยาธิไม่ดี ปัญหาอื่นมันก็จะตามมา ครับ
แล้วแพะนี่จะมีปัญหาช่วงฤดูไหนไหมครับ
ฤดูที่พยาธิเจริญเติบโตได้ดีก็คือ ฤดูฝน ครับแพะจะมีปัญหาพวกช่วงฤดูฝนที่เยอะที่สุด เพราะว่าพยาธิ มันขยายพันธุ์ได้ง่ายมันติดกลับเข้าไปได้ง่าย ครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่บิ๊กนะคะที่มาให้ความรู้ กับเรื่องการจัดการฟาร์มแพะขุนกับพวกเราก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ